สถานการณ์ในชีวิตของเราที่เราเผชิญกับความทุกข์ยากลำบาก ทำให้เราลืมสิทธิพิเศษที่พระเจ้ามอบให้กับเราหรือเปล่า เราละเลยหรือลืมหน้าที่ที่พระเจ้าเองได้บอกในชีวิตของเราหรือเปล่า
CGNTV.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Living Life กับผมสุวิทย์เราเจริญพร วันนี้เราจะมีโอกาสเฝ้าเดี่ยวกันนะครับ ในพระธรรม 1 โครินธ์บทที่ 1 ข้อ 1 ถึง 9 ในหัวข้อที่บอกว่า เมื่อเรือไร้สมอ
1โครินธ์บทที่ 1 ข้อ 1 ถึง 9
เปาโล ผู้ซึ่งได้รับการทรงเรียกให้เป็นอัครทูตของพระเยซูคริสต์ ตามพระทัยของพระเจ้า และโซเทเนส ผู้เป็นพี่น้องของเรา เรียนคริสตจักรของพระเจ้าที่เมืองโครินธ์ ผู้ได้รับการทรงชำระให้บริสุทธิ์ในพระเยซูคริสต์ และได้รับการทรงเรียกให้เป็นธรรมิกชนร่วมกับทุกคนในทุกแห่งหนที่ออกพระนามพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราและของพวกเขา ขอพระคุณและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเราและจากพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าในเรื่องท่านทั้งหลายเสมอ เพราะพระคุณของพระเจ้าที่ประทานแก่ท่านในพระเยซูคริสต์ เพราะพวกท่านได้รับความบริบูรณ์ทุกด้านในพระองค์ คือในด้านวาจาและความรู้ทุกอย่าง ด้วยว่าคำพยานเรื่องพระคริสต์นั้นตั้งมั่นคงอยู่ในท่านแล้ว ท่านทั้งหลายก็ไม่ได้ขาดของประทานเลย ในขณะที่ท่านรอคอยการปรากฏของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระองค์จะทรงให้พวกท่านมั่นคงอยู่จนถึงที่สุดเพื่อให้ท่านปราศจากที่ติ ในวันของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระเจ้าทรงเป็นผู้ซื่อสัตย์ พระองค์ทรงเรียกพวกท่านให้สัมพันธ์สนิทกับพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา
พี่น้องครับ เราเคยสูญเสียจุดยืนในความตั้งใจของเราหรือไม่ เมื่อชีวิตของเราเนี่ยเผชิญกับอุปสรรคปัญหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลานี้สถานการณ์โควิดเกิดวิกฤตหลายๆด้านเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เมื่อเราเองเนี่ยเจอปัญหาลุมเล้าในชีวิต หลายครั้งเราหมดปัญญาที่จะไปต่อ หลายครั้งเรามีชีวิตที่เหมือนกับปล่อยเกียร์ว่างให้ชีวิตล่องลอยไปเรื่อยๆ พี่น้องครับเมื่อพี่น้องอยู่ในสภาวะแบบนี้เนี่ย เป็นเหมือนกับภาพของเรือนะครับเมื่อจอดอยู่แต่ไม่มีสมอเรือที่นะครับลงสมอเรือไว้เนี่ยเรือก็จะถูกซัดไปและสภาพของเรือที่ถูกซัดไปเนี่ยมันจะเป็นการง่ายเมื่อไปกระทบกับหินสโรโครกแล้วก็ทำให้เรือเนี่ยจมลงพี่น้องครับ พี่น้องรู้ไหมครับว่าในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ย คนที่มีเป้าหมายเนี่ยกับคนที่ไม่มีเป้าหมายเนี่ยชีวิตดำเนินต่างกันอย่างสิ้นเชิงพี่น้องครับในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรม1โครินธ์ได้สะท้อนของภาพของเหตุการณ์ของเมืองโครินธ์ซึ่งสภาพของเมืองโครินธ์เนี่ยเรารู้ว่าจดหมายของจดหมายฝากหรือพระธรรม1โครินธ์เนี่ยเป็นจดหมายที่อาจารย์เปาโลเนี่ยได้เขียนถึงเมืองโครินธ์ซึ่งท่านเนี่ยมีความผูกพันกับเมืองนี้ซึ่งท่านเองได้ก่อตั้งคริสตจักรที่เมืองนี้แล้วหลังจากที่ท่านไม่อยู่เนี่ยไม่นานนะครับท่านได้รับข่าวร้ายว่าสภาพของเมืองนี้เนี่ยนะครับเป็นรายงานที่บอกถึงคริสตจักรว่าคริสตจักรเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งความยโส และคริสตจักรกำลังกระทำผิดทางเพศทางศีลธรรม แม้ว่าท่ามกลางคริสตจักรจะมีของประทานมากมายแต่ของประทานที่มีนั้นกลับมาใช้อย่างไม่ถูกต้อง พี่น้องครับอาจารย์เปาโลเนี่ยเป็นห่วงในคริสตจักรและอาจารย์เปาโลปรารถนาให้คริสตจักรกลับมาอยู่ในจุดยืนที่ถูกต้องหรือฟื้นสภาพของคริสตจักรหรือฟื้นรากฐานดั้งเดิมนั่นคือรากฐานในพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับในพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยในเมืองโครินธ์เนี่ยเรารู้ว่าเมืองโครินธ์นะครับเป็นเมืองที่มีหลายวัฒนธรรมมีหลายชนชาติเป็นเมืองที่เป็นเมืองหลักซึ่งมีการค้าขายมีเศรษฐกิจที่ดีและเรารู้ว่าเมืองโครินธ์เนี่ยเหมือนเป็นเตาหลอมวัฒนธรรมนะครับที่มีหลายวัฒนธรรมเข้ามารวมกันอยู่ที่นั่นและเมื่อมีหลายวัฒนธรรมที่เข้ามาอยู่เนี่ยเรารู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่แอบแฝงทำให้เขาสูญเสียจุดยืนที่เป็น ดังนั้นในพระธรรม1โครินธ์ในตอนต้นนี้นะครับที่เราได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยได้ย้ำเตือนนะครับว่าเตือนผู้เชื่อให้เขาเองเนี่ยรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วพระเจ้าได้แยกเขาไว้นะครับแยกเขาไว้อย่างพิเศษพระเจ้ามีจุดหมายในการเลือกเขานั่นคือเลือกเขาให้บริสุทธิ์ท่ามกลางความบาปมากมายที่พยายามหลอมเข้ามาในคริสตจักรอาจารย์เปาโลได้หนุนใจและย้ำเขาว่าจุดยืนในเริ่มต้นนั้นคืออะไรและหลังจากนั้นเนี่ยเปาโลได้บอกถึงความพรั่งพร้อมที่เขามีไม่ว่าจะเป็นสภาพสถานะในเวลานั้นเขาเป็นคนที่ร่ำรวยและของประทานมากมายนะครับที่เขามีอยู่ที่นั่นเนี่ยเปาโลหนุนใจว่าให้เขาเองเนี่ยสิ่งที่เขามีให้เขาใช้อย่างถูกต้องและมีชีวิตที่บริสุทธิ์และในข้อที่7ถึงข้อที่9เนี่ยเขาได้ย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าพระเจ้าประทานสิทธิพิเศษเพื่อรอคอยการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์และพระองค์เองจะเป็นผู้ที่ช่วยทำให้เราสัตย์ซื่อการย้ำเตือนในตอนต้นนี้เนี่ยสะท้อนกลับมาในชีวิตของเราเช่นเดียวกันว่าเราเองเนี่ยเป็นใครในพระเยซูคริสต์ถ้าเราสูญเสียจุดยืนเหล่านี้นะครับพี่น้องครับมีสิทธิ์ที่เราเองจะมีสภาพเช่นเดียวกับคนที่อยู่ในเมืองโครินธ์ก็คือว่าสิ่งที่เขามีอย่างมากมายสิ่งที่เขานะครับได้รับมาเนี่ยเขากลับใช้อย่างผิดๆเพราะเขาลืมรากฐานที่แท้จริงว่าสิ่งที่เขามีและสิ่งที่เขาเป็นนั้นเพื่อพระเยซูคริสต์พี่น้องครับปัญหาที่เกิดขึ้นในเมืองโครินธ์เนี่ยเพราะว่าเขาดำเนินชีวิตไม่สอดคล้องกับ ตำแหน่งกับสิ่งที่เขาเองได้รับจากพระเยซูคริสต์เขาลืมสิทธิพิเศษนี้ พี่น้องครับ สถานการณ์ในชีวิตของเราที่เราเผชิญกับความทุกข์ยากลำบาก ทำให้เราลืมสิทธิพิเศษที่พระเจ้ามอบให้กับเราหรือเปล่า เราละเลยหรือลืมหน้าที่ที่พระเจ้าเองได้บอกในชีวิตของเราหรือเปล่าพี่น้องครับย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งถ้าพี่น้องอยู่ในสภาวะที่เป็นเรือที่ไร้สมอ สภาวะที่ปัญหาลุมเล้าและลืมไปว่าจุดยืนที่แท้จริงที่พระเจ้าได้เรียกและสิทธิพิเศษที่พระเจ้าได้ให้นั้นคืออะไร พี่น้องอาจจะอนุญาตให้บางสิ่งบางอย่างเข้ามาเหมือนกับการถูกกัดกร่อนที่ค่อยๆเข้ามาเหมือนกับโครินนะครับหลายอย่างเนี่ยค่อยๆเข้ามานะวิถีของโลกค่อยๆแทรกซึมเข้ามาเมื่อเขาอยู่ต่อหน้าปัญหาเขาอยู่ต่อหน้าการทดลองและเมื่อสิ่งเหล่านี้อนุญาตมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนมีอิทธิพลในคริสตจักรพี่น้องครับเขาสูญเสียสิ่งที่เขาควรจะเป็นเพราะคริสตจักรควรเป็นเกลือและเป็นแสงสว่างเราเคยได้ยินบ่อยๆนะครับที่เปรียบเทียบว่าคริสตจักรควรจะเป็นเหมือนกับนะครับเทอร์โมสแตทก็คือตัวกำหนดความเย็นนะครับจากแอร์จากตู้เย็นเนี่ยกำหนดความเย็นไม่ใช่ควรเป็นเทอร์โมมิเตอร์ซึ่งขึ้นลงตามอากาศสภาวะแวดล้อมคริสเตียนควรจะเป็นผู้ที่กำหนดว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดเพราะว่าชีวิตของคริสเตียนยืนหยัดอยู่ในพระวจนะของพระเจ้ายืนหยัดในพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับ ถ้าเราปล่อยให้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยกำลังกัดกร่อนในชีวิตของเราเนี่ย เราอาจจะสูญเสียหลายสิ่งหลายอย่างก็ได้ผมมีตัวอย่างเรื่องหนึ่งในสมัยผมเด็กๆเนี่ยที่บ้านของผมนะครับก็ มีเป็นเหมือนกับของเล่นนะครับที่เป็นเครื่องบินที่เป็นชิงช้านะครับแล้วก็เป็นเหล็กชิ้นใหญ่มากเลยครับตอนนั้นที่ผมเห็นเนี่ยโอ้โหดูแข็งแรงมากแต่ว่า อุปกรณ์ของเล่นเนี่ยวางไว้ที่กลางแจ้งนะครับแล้วก็วางไว้เป็นปีเป็นปีเป็นปีจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเมื่อผมเริ่มโตขึ้นผมก็ไปเล่นเนี่ยอุปกรณ์เหล่านี้ยังเล่นยังสนุกอยู่นะครับปรากฏว่านะครับผมไปจับห้อยโหนอยู่ตรงอุปกรณ์เนี่ยแล้วมันถล่มลงมาทั้งอันเลยนะครับการถล่มลงมาเนี่ยเพราะว่าข้างในนะครับมีสนิมที่กัดกร่อนอยู่ข้างในแล้วก็ผุทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ต้องยกไปทิ้งนะครับภาพของสิ่งนี้สอนแล้วก็ย้ำเตือนว่าหลายครั้งเนี่ยข้างนอกอาจจะดูดีแต่เราปล่อยบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามากัดกร่อนภายในชีวิตในหัวใจของเราจนสูญเสียสิ่งที่มีคุณค่าไปแล้วเนี่ยมันก็พร้อมพังทลายพี่น้องครับอาจารย์เปาโลเป็นห่วงว่าสิ่งที่มีคุณค่าและหัวใจนะครับที่เราควรจะเป็นเนี่ยเราควรจะยืนหยัดแม้ว่าคนอื่นไม่ยืนหยัด นะครับแล้วก็เราควรนะครับจะอยู่เพื่อพระคริสต์ท่ามกลางสังคมที่กำลังเสื่อมทราม อย่าปล่อยให้จิตใจว่างเปล่าเพราะว่าเราจะสูญเสียความหมายว่าชีวิตนั้นอยู่เพื่ออะไร พี่น้องครับ เรากำลังหลงรักและทุ่มเทให้กับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดนั่นคือพระเยซูคริสต์อยู่หรือเปล่า พี่น้องครับในเช้าวันนี้ขอให้สัจจะที่จะปลดปล่อยเราเป็นไทรากฐานของเราคือพระเยซูคริสต์ชีวิตของเราเป็นของพระคริสต์และเราอยู่เพื่อพระคริสต์พี่น้องครับเราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์เจ้าข้าพระองค์เองทรงรักเราทรงเลือกเราตั้งแต่ก่อนวางรากสร้างโลกให้เราเป็นบุตรที่รักของพระองค์และสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำเพื่อเรานั้นมากมายและมีคุณค่าจริงๆพระองค์เจ้าข้าในเช้าวันนี้ขอพระองค์ทรงสัมผัสท่ามกลางในชีวิตในหัวใจของเราทั้งหลายทุกๆคนที่เราเองจะวางรากฐานของเราอย่างถูกต้องรากฐานของเรานั้นคือรากฐานในพระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าเมตตาย้ำเตือนกับชีวิตของเราทั้งหลายทุกๆคนที่เราเองจะเป็นเรือที่มีสมอและการวางสมอของเรานั้นเราวางไว้อย่างถูกต้องถูกที่สมอของเราคือพระองค์องค์พระผู้เป็นเจ้าที่เรารักพระองค์เจ้าข้าขอดูแลชีวิตของเราทั้งหลายทุกๆคนปกป้องพิทักษ์รักษาและเสริมกำลังให้เรามีจุดยืนที่ถูกต้องมีหัวใจที่ถูกต้องนั่นคือหัวใจของเราเป็นของพระคริสต์ชีวิตของเราเป็นของพระองค์ขอพระเกียรติเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน อยากเชิญชวนให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม YouTube และ Facebook ของ CGN THAI และสามารถแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรที่ได้รับมาทางช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ